วันนี้ดีใจแทนน้องสาว ที่จะได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสแม่
พระกาวดี ยิ้มหน่อยสิ วันนี้เป็นงานแต่งงานของน้อง พี่ก็ดีใจแทนด้วยนะ
เพื่อนวันนี้เป็นวันสำคัญ
ดีใจด้วยจะได้แต่งงานสักที
วันนี้เป็นวันสำคัญทำสีหน้า
พระเจ้าค่ะ
ให้เบิกบานหน่อยสินี่ต้องให้เบิกบานอย่างนี้ดิ
พระเจ้าค่ะ
ยิ้มมาแต่ไกลเลยเห็นไหมล่ะ
วันเพ็ญจะมาหรือเปล่าเนี่ย
เชิญเจ้าพี่ก่อน
พระองค์ท่าน
รดน้ำสังรดน้ำสัง
เชิญ
พระยาค่ะ
แต่งงานแล้ว
ขอให้ครองรักกันนาน
คนดูเขาดูลิเกรู้เรื่องไหมเนี่ยเปลี่ยนชุดที่8
ๆก็บอกยอดเพชรนะจ๊ะ น้องพระกวดี
พระเจ้าค่ะ
พระไทยเพคะ
หล่อๆก็ไม่ถ่าย
เสด็จย่าพระเจ้าค่ะ
ครับ เอารถน้ำสังรถน้ำสัง
เจ้าทั้งสองคนนะ อยู่ดีมีสุขครองรักกันไปนานๆมีลูกเต็มบ้านและก็มีหลานเต็มเมืองนะ
ขอบคุณเสด็จย่ามากพระเจ้าค่ะ
คนนี้เสด็จย่าเลยเนี่ย
พระเจ้าค่ะ
เชิญคนต่อไปรถน้ำสังเลยจ้า ใครจะรถขึ้นมาแล้ว
เอามา รถน้ำสัง
รถเลยรถเลย เอาเฮ้ยเดี๋ยว มึงเอาน้ำจากไหนเนี่ย ข้างๆเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นเลยซันล้วงมาจากเป้ากางเกงอะ กูก็ไม่น่าทักเลย
ไปเลย
พิยุทธ
โอ้
รับรางวัลนะเจีย เร็วๆจะเอาไมค์เขารอเยอะเจ๊
ช้าจริงอะจ้ะ
มึงพวกมึงพวกเองนี่เล่นอะไรไม่ค่อยนับเลยหาเฮ้ยทำไมไม่เอาจ่วๆวะ
เอฟต่อไม่ชอบชุดเอฟ
ไม่น่าให้กูทัก
เอ้า
เชิญจ้าใครจะลดน้ำสังเชิญเลยจ้า
ตัวเอง
รอตั้งนานรอพี่นานไหมเนี่ย
ใครจะรดน้ำสังเชิญ
ไปรับราชการภายในเมืองมาจ้าขอโทษ
เด็กพี่
อะไรกัน
ไม่มีอะไรกันเนี่ยเจ้าเพียงคนเดียว
มากอดกันได้ยังไงเนี่ย
มาช้าเนี่ยเราเนี่ย ไปทำอะไรอยู่โอ้ย
ใครจะรดน้ำสังเชิญเลยจ้า
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
นี่กูจะเลิกแล้วกรรมการยังไม่เลิกอีกเหรอ
เสียงเขายังไม่แห้งปล่อยเขาไป
โอ้โห
พี่ไม่นอกใจเจ้าหรอก
มางานแต่งที
สันติ
งานแต่งใหญ่มากเหลือเกิน
ขอบคุณมากนะเพื่อน
เพิ่งเคยเห็นนี่มันคือที่ไหนเนี่ย
เหมาะอย่างกับกิ่งหยกใบทอง
ทองใบหยก
กิ่งทองใบหยกมึงเล่นเสียงเบาใครจะไม่ได้ยินมึงเนี่ย
คนนี้ฮา
หาเงียบๆมึงเนี่ยเชิญจ้าคนต่อไปเลยจ้า
ตลกเขิน
ไหน คิดว่ายังจ๊ะ
ว่างแล้วจ้า
เรื่องนี้ไม่มีอีแป๊ดเหรอ
ไม่มี คนละเรื่อง
ไม่หมดแล้วกูเลย
ผิดเรื่องตลอดเดี๋ยวก็โดนไล่ออกเราหยุดบ่อย
อันนั้นบัลลังก์ทรราช
กูก็ออกเพราะน้องหมิวนี่เนี่ย
แหม ตอนแรกจะมาขอเรา มายืนทำหน้าเศร้าเป็นไง ฮะมีแฟนแล้วไง
มีที่ไหนแล้ว เขาเอาไปกินหมดแล้ว
สมควร
แต่พี่ยังโสดนะจ๊ะ
สมควรคนละเรื่อง
ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น
หาทั้งคณะ
อะไรนะ
พี่ยังโสดนะจ๊ะ
โสดแล้วนี่ใครเนี่ย
อุ้ยขอโทษจ้ะ
ไม่ต้องพูดเยอะเลย
ฝากจัดการหน่อยนะ
และนี่ใครอีกเนี่ยฮะคู่นี้มาเป็นแฟนกันไปยืนนู่นเลยไปยืนนู่น
สวยแท้
สวยอะไรล่ะ
พี่หยอกเล่น
พระเอกที่นี่เจ้าชู้ทุกคนเลย ไปยืนแถวนั้นเลย
หัวหน้าคนเดียว
แล้วนี่ใครเนี่ยถ้ามางานแต่งตัวอะไรเต็มยศไปหมดนี่ใส่อะไรมงกุฎเต็มไปหมดเลย
นี่ไม่รู้จักฉันเหรือไง ฮะ
ไม่รู้จักก็อยากรู้ว่าเป็นใคร
ฉันเป็นเจ้าให้นามว่าเพชรรัตน์
เป็นอะไรนะ
เป็นเจ้า
เป็นเจ้าโทษทีจ้ะ พอดีว่าหนูมาหาเพื่อนนะจ๊ะเจ้านี่สมควรเป็นเจ้าแล้วเนอะแบบกินอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน
เจ้าใหม่เจ้าเก่าอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวฉันขอเคลียร์กับเพื่อนแล้วฉันมาร่วมงานแต่งจ้ะ
คิดว่าเล่นอัญเชิญขยันแปลงเรื่องซะด้วย
เฮ้ยว่าใครเนี่ยหัวหน้า
หน้าตาคุ้นๆเหมือนพี่ยุทธเลย พี่ยุทธนี่นะฉันเนี่ยสั่งเอาไว้ว่าถ้าพี่ไพวันเนี่ยมีคนอื่นให้บอกฉันแล้วดูสิ แอบช่วยกันปิดมันน่าไหม
กูไม่ไปต้นสะตืองานเดียว จะให้เขาไล่กูออก
แหมดูสิ มันน่าไหม แทนที่เป็นพี่ฉันเนี่ยจะช่วยบอกฉันแต่ไปช่วยกันปิดซะงั้นน่ะพี่ยุทธนะพี่ยุทธยังไม่รู้ตัวอีกว่าฉันเดินตามมายังไม่เห็นว่าฉันมา เดี๋ยวลองตีอีกรอบให้รู้สึก
ทำไมกูถึงไม่เห็นเนอะ
ดูสิยังไม่เห็นอีกแม่ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นแล้วฉันจะเดินตามไปอีกทีนึง
น้องเหมียว
อะไรพี่
พอเหอะแม่จุกนั่งเน่าอยู่นะ
ในเรื่องพี่ต้องไม่รู้เรื่องนี่พี่ยุทธ
ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วไงมึงฮะมาแซวกูเนี่ย
ฉันมาหาพี่ไพวันนี่งานแต่งพี่ไพวันใช่ไหม
ก็
อะไรเสียงติดขัดถ้าฉันบอกพี่ว่ายังไงฉันบอกให้ถ้ามีอะไรให้บอกแล้วช่วยกันปิดใช่ไหมฮะ
รู้อย่างนี้กูเป็นอีแป๊ดดีกว่า
ถ้าเป็นอีแป๊ดเจ็บกว่านี้
พี่ไม่ได้ปิด
พี่ไพวันอยู่ไหน
พี่ไม่อยาก
พี่ไพวันอยู่ไหน
ไปถามมันเองเลยนุ่นนั่งอยู่ข้างในนั่น
ไม่ใช่ค่ะ
จูจีกันนะ
อีกไม่กี่
ขอประทานอภัยนะพี่คะ
เราจะได้พิเศษสมรสกัน เข้าหอกัน
ไอ้ไพวัน
โอ้ย กูโกรธแล้วเนี่ย
ทำไม
เอาวันเพ็ญ
โอ้
โดนไปทีเดียวบอกโกรธ
จำได้ด้วยเหรอ
เพื่อนรัก
เออเพื่อนรักทำไม สบายดีไหม
เห็น
ทำไม
เจ้าทั้งนั้นเลยถ้าเขารู้ว่าพี่มีแฟน
ทำไม
หัวขาดนะ
มีแฟนไม่ได้
อย่าเสียงดัง
ก็ฉันเป็นแฟนพี่ฉันเป็นเมียพี่ฉันจะบอกใครไม่ได้หรือไง
เออ ฉันบอกแล้วว่าอย่าเอาคนอะไรแบบประสาทไม่เต็มมาเข้าใจไหม
อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ว่าฉันประสาทไม่เต็ม
พี่ไม่ได้ว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
นี่อย่าพูดอย่างนี้นะวันนี้ไปเจอพระเอกมาทั้ง3 คน
เข้าใจ
พูดเยอะ
เอ้า
นี่เจอทั้ง3 คน
ยิ้มอะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
อ๋อ
เขา
ไม่ได้อะไรเลย
นี่เจอสอนรามเจอเบิร์ธเดย์เจอสุดที่รักด้วย
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก รักเดียวใจเดียวแล้วอยู่ก็มาแต่งงานกันใช่ไหมเราอะ
เหรอเออเราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ๋อ
ฟังก่อน
พูดจริง
ที่ฉันมาวันเนี้ย ฉันจะให้พี่กลับไปกับฉันด้วย พี่จะมาแต่งงานได้ยังไง นี่อย่าบอกนะคู่มั่น นี่
เอ้ยอะไร
เป็นคู่มั่นใช่ไหมจ๊ะ
ฮะ ไม่
โอ้ย
ฮะ
ทำไมหรอ
พลาดแล้ว
ทำไม
ไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ย เสียเงินที่เชียงใหม่ด้วยนะ
เสียเงิน
โอนไปก่อนแล้วเขาไม่มา ตัวดีเลย
ผู้หญิงน่ะเหรอ
ที่เขาเซลกันในทีวีเรื่องจริงทั้งนั้นเนี่ย
ไม่ เดี๋ยว คุณร้องเลิกเลยไหม
เลิกเลยก็ดี
อะไ
อะไร
นี่อะไรกันเนี่ยฮะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ร
อะไรจ๊ะ รู้สึกเกิดอะไรขึ้น
คือว่าฉันเป็นเมียจ้ะ
เมีย
ฮะใครนะ
เสด็จพี่
ฉันเป็นเมีย จะกลับหรือไม่กลับ
ฮะ
ฉันบอกฉันถามว่าจะกลับหรือไม่กลับ
อะไร
จะกลับหรือไม่กลับ
อะไร
จะกลับหรือไม่กลับ
เอ้านั่น
อยู่ กับกูไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยไม่เห็นหงอย
ไม่ใช่
จะกลับหรือไม่กลับ
เฮ้ยทำไมตามเหมือนเมียกูเลย
ฮะถามจะกลับหรือไม่กลับ
ไปบอกเขาทำไมมีเมีย
มันเป็นหัวหน้า
ไปบอก
จะกลับหรือไม่กลับ
กับมือได้ไปบอกเขาทำไมมีเมีย
ทำไม ไม่กลับใช่ไหม
มีแล้วก็บอกมี
เรื่องอื่นเนี่ยพระเอกฉุดนางเอกแต่เรื่องเนี้ยนางเอกฉุดพระเอกมานี่
เฮ้ย
ไป
อะไรเนี่ย ไปไปไป ไป
อะไร
วิ่ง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 
ถ้ากูจุด
อะไรเนี่ย
ตามไป
ยายจุกรอด้วยจุกจุดยายจุกไปด้วย
กูไม่ไปหรอกเดี๋ยวมันก็มาไปมา หายเดินเมื่อยคนเลยประกบไม้ทันจะไปไหนแล้วเนี่ย
มานี่เลย ฮะ
เฮ้ยถ้วยข้าวต้ม
ฮะ
เฮ้ย
อ้าว
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
อะไรกันน่ะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
เอาไปตักยัดหาเอาสิ
หิวข้าวอะไรฮะ
เอาถ้วยมาไหมอ่ะ
ทำไมพูดอย่างเงี้ย
มานี่
เดี๋ยวพี่ตักให้
มานี่ฮะเจ้าชู้นะ เห็นหรือเปล่าเขามีแฟนแล้ว
ฮะ
เนี่ยเขามีแฟนแล้วไปแย่งเขาอีก
กูบอกแล้วเมียน่ะถ้ามีแล้วก็บอกว่ามีแต่ผมน่ะมีเมียแล้วผมก็บอกคนดูว่ามีแต่เมียผมอยู่ด้วยกันมา17 ปีมันไม่เคยด่าผมสักคำเลยนะแม่
จริงเหรอ
มันด่าแต่โคตรพ่อโคตรแม่ผม
ยังไง
ฮะ
เหนื่อย
ไม่ใช่
ทำอย่างนี้ได้ยังไงคะพี่ไพวัน
แล้วไปบอกได้ไงว่าเป็นเมียอย่างเงี้ยเข้าพิเศษสมรสอยู่แล้วค่อยคุยกัน
นี่ใช้นิสัยแบบนี้อีกแล้วนะ
ฮะ
นี่
ฮะ
แหมตั้งแต่เจอพระเอกนี่แอคใหญ่เลยโอ้
จัดการเลย
ฮะ
ผู้ชายเจ้าชู้เอาไว้ไม่ได้นะ
จัดการเลย
เอาไว้ไม่ได้ใช่ไหมไทย
คู่นี้เขาสมน้ำสมเนื้อกันดีเนาะ
พี่จะบอกให้ เรื่องเจ้าชู้เนี่ยสุริยาก็รู้ ว่าฉันน่ะไม่ใช่คนเจ้าชู้แต่ทำไงได้ล่ะ น่ารักชิบปุงเลยไม่เจอแล้วมุมโคตรคิดทุงเลยก็ทำใจไม่ไหว นี่
ร้องขยัก
อะไร
จะเล่นอะไรก็เล่นเนาะ
ขย่อน
อะไร
จะเลิกแล้วน้องบี เอางี้นะ
ต้อง
ฟังฉันให้ดี เมื่อความรักมันเป็นแบบนี้ ฉันต้องขอโทษด้วยสุริยาเพื่อนรักเอางี้นะ เรารับรู้กันแล้ว ว่าตอนนี้ ฉันจำเป็นต้องแต่งงานกับองค์หญิงเพราะว่าพระองค์ท่านมอบองค์หญิงให้ฉันจะปฏิเสธก็ไม่ได้หัวฉันขาดแน่ ขอโทษนะสุริยา
ไม่เป็นไรเพื่อนฉันเข้าใจหน้าที่คือหน้าที่แต่ณตอนนี้เราจะเอายังไงกันดี ฉันก็ชอบฟ้าหญิงซะด้วยสิ
ฮะ
ชอบด้วย
ชอบด้วยเหรอ เอาขำทำไม
จะเอายังไงก็เอาเร็วๆบ้านไกลนะเนี่ย
ทำไม
ทำไมคุณสุริยาพูดแล้วเขินผมอะ
ทำไมทำไมทำไม
ฮะ
ไม่จบแบบวันนั้นแล้วนะ
ไม่ใช่ทำไม กูเนี่ยนั่งทำไม
เอางี้นะสุดท้ายแล้วความรักของเรามาลงตัวเอางี้ดีกว่า เราจะพากันไปเที่ยวเวิร์คพอยต์
ไปเที่ยวยังไง
ฮะแต่นี้เอาโจ๊กเหรอ
โอ้ลงดิ
พี่มาเกี่ยวกับหนูสักเพลงไหม
ไว้งานหน้าไว้งานหน้า
พาไปเที่ยวไหน
ไม่ง้อเลย
ฮะ
เอาไปง้อกันเลย
ไม่ง้อเลยใช่ไหม
ทุ่งแสงทอง
ทำไปเล่น
มานี่เร็ว
เกี่ยววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้ว
มา
นี่ไม่มีงานจะมาทำไม
เอาเหรอ
คนนี้เขาเลือกเล่น
ทำไม
งานใหญ่งานเล็กก็เลือกเงินน้อยไม่ค่อยมา
เอาไงเนี่ย
มา
ไม่หมายถึงใคร
มันว่ากูเปล่าวะ
ทั้งสองแบบสองรถ มารับบท คนระแบ
แม่ยังไม่เลิกลุกทำไมอ่ะ ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
มาได้ หญิงมาแอบ มานอนแนบเอียนา ปิดจอแล้วแจ้
เลิกแล้วครับเลิกแล้วครับ
ง วันนี้ ขอเซ กรุบาย